สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านครับ มาติดตามกันต่อนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 หรือ VNL 2023 ครับ อัปเดตตารางคะแนน VNL 2023 จบสนามที่ 2 แล้วนะครับ อัปเดตคะแนนอัปเดตแต้มทั้งหมด 16 ทีมชาติ มีทีมชาติไหนรั้งอันดับที่เท่าไหร่ได้กี่คะแนนมาดูกันเลย รวมถึงอันดับโลกล่าสุดนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าไทยเนี่ยโดนลดแต้มไปเยอะ เนื่องจากว่าเราแพ้ทั้ง 4 แมตช์ในสัปดาห์ที่ 2 สนามที่ 2 เลยนะครับ ซึ่งก็มาดูเรื่องของโอกาสรอบลึกมีไหมนะครับ และสำหรับตารางแข่งสนามที่ 3 ทีมชาติไทยจะเจอกับทีมชาติไหนบ้าง ช่วงตารางแข่งเวลาไหนเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับสำหรับคู่สุดท้ายเนี่ยนะครับของเมื่อคืนที่ผ่านมาเวลา 3:30 ที่ต่อจาก คู่ของทีมชาติไทยกับโครเอเชียเนี่ยนะครับก็จะมี ชุดสุดท้ายคู่สุดท้ายก็คือเป็นเยอรมันกับเกาหลีใต้ เยอรมันเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้ 3-1 เซตด้วยสกอร์ 25-19 25-17 25-27 แล้วก็ 25-12 นะครับ ทีนี้นะครับมาดูสรุปผลการแข่งขันในสนามที่ 2 ของทีมสาวไทยนะครับ แมตช์แรกเราเจอกับเยอรมันนะครับ เยอรมันเอาชนะไทยไปได้ 3-1 เซตด้วยสกอร์ 25-20 25-13 19-25 และ 25-23 แมตช์ที่ 2 ไทยก็แพ้สหรัฐอเมริกาไป 0-3 เซตนะครับด้วยสกอร์ 21-25 18-25 และ 16-25 แมตช์3เราเจอกับเซอร์เบียนะครับ เซอร์เบียเอาชนะเราไปได้ 3-2 เซตด้วยสกอร์ 24-26 22-25 25-17 25-12 และ 16-14 แล้วก็แมตช์ล่าสุดสุดท้ายเนี่ยนะครับ ไทยแพ้ให้กับโครเอเชีย 0-3 เซตด้วยสกอร์ 17-25 21-25 แล้วก็ 20-25 นี่คือทั้ง 4 แมตช์นะครับในสนามที่ 2 ทีมสาวไทยแพ้รวดทั้ง 4 แมตช์เลยนะครับ แต่ว่าได้แต้มเก็บได้แต้ม 1 แต้มนะครับจากคู่ของไทยโครเอเชียนะครับซึ่งมีการชนะกันนะครับ 3-2 เซตเนี่ยนะครับมันก็จะแข่งกัน 5 เซตนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะได้ไป 1 คะแนนนะครับ ทีนี้นะครับสำหรับตอนนี้ในเรื่องของตารางคะแนนนะครับตารางคะแนนทั้งหมด 16 ทีมชาติที่เป็นการปิดสนามที่ 2 ไปแล้วเนี่ยนะครับก็รอไปแข่งสนามที่ 3 อัปเดตล่าสุดคะแนนตอนนี้นะครับโปแลนด์รั้งอันดับที่ 1 แข่ง 8 นัดชนะ 7 แพ้ 1 นะครับมี 20 แต้ม อันดับ 2 USA สหรัฐอเมริกา แข่ง 8 แมตช์ชนะ 7 แพ้ 1 มี 19 แต้ม อันดับ 3 ตุรกีแข่ง 8 ชนะ 6 แพ้ 2 มี 19 แต้ม อันดับ 4 จีนแข่ง 8 ชนะ 6 แพ้ 2 มี 18 แต้ม อันดับ 5 บราซิลแข่ง 8 ชนะ 6 แพ้ 2 มี 18 แต้ม อันดับ 6 เยอรมันแข่ง 8 ชนะ 6 แพ้ 2 มี 16 แต้ม อันดับ 7 ญี่ปุ่นแข่ง 8 ชนะ 5 แพ้ 3 มี 16 แต้ม อันดับ 8 อิตาลีแข่ง 8 ชนะ 5 แพ้ 3 มี 12 แต้ม อันดับ 9 เซอร์เบียแข่ง 8 ชนะ 3 แพ้ 5 มี 10 แต้ม อันดับ 10 แคนาดาแข่ง 8 ชนะ 3 แพ้ 5 มี 10 แต้ม อันดับที่ 11 โดมินิกันแข่ง 8 ชนะ 3 แพ้ 5 มี 7 แต้ม อันดับที่ 12 เนเธอร์แลนด์แข่ง 8 ชนะ 2 แพ้ 6 มี 8 แต้ม อันดับที่ 13 ไทย แข่ง 8 ชนะ 2 แพ้ 6 มี 8 แต้ม อันดับที่ 14 โครเอเชีย แข่ง 8 ชนะ 2 แพ้ 6 มี 6 แต้ม อันดับที่ 15 บัลแกเรีย แข่ง 8 ชนะ 1 แพ้ 7 มี 5 แต้ม แล้วก็อันดับที่ 16 เกาหลีใต้ แข่ง 8 ไม่ชนะเลยนะครับ แพ้ทั้ง 8 แมตช์เลยนะครับ ก็ไม่มีแต้ม ได้มา 1 เซตเท่านั้นนะครับ แพ้ไป 24 เซต อันนี้ก็จะเป็นตารางสรุปคะแนนล่าสุดนะครับ จะเห็นได้ว่าเกาหลีใต้นะครับ ค่อนข้างฟอร์มตกนะครับ เป็นที่นั่งลำบากเลยตอนนี้นะครับ ซึ่งไม่ชนะซักแมตช์เดียวเลยนะครับ แพ้รวดทั้ง 8 แมตช์เลยนะครับ ส่วนไทยนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็คือเราชนะแค่ 2 แมตช์เท่านั้นนะครับ เราแพ้ถึง 6 แมตช์ แล้วเราก็มี 8 แต้ม ถามว่ารอบลึกเนี่ยนะครับ มันจะเป็นไปได้ไหม ถ้าเกิดว่าเราประเมินกันเนี่ยนะครับเพราะว่ามันต้องแข่งกันในสนามที่ 3 ด้วยนะครับ แอดมินขอแจ้งอย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่าสนามที่3เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องชนะนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยต้อง 3 คู่นะ คิดว่านะครับ แล้วก็จะต้องลุ้นนะครับ สมมุตินะครับ จะต้องลุ้นในช่วงของลำดับที่8เนี่ยนะครับ ก็คือเขาเอา 8 ทีมสุดท้ายเป็นรอบลึกใช่ไหมครับ อันดับที่8เนี่ยอิตาลีลงมาเนี่ยนะครับ ก็คือมันจะมีการแย่งชิงตำแหน่งที่ 8 กันแน่นอน เพราะว่าตั้งแต่ญี่ปุ่นขึ้นไปเนี่ยคะแนนเขาค่อนข้างเยอะนะ แต่ถามว่าสนามที่ 3 ก็มีผลอยู่ แต่ว่าเขาก็มีคะแนนทิ้งห่างพอสมควรเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยนะครับ เรานะครับ ก็พอมีหวังกับรอบลึกนะครับ ที่จะไปลุ้นอันดับที่ 8 เพื่อเข้า 8 ทีมสุดท้าย แต่ว่าทั้งนี้เราจำเป็นที่จะต้องชนะนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ ในรอบสนามที่3เนี่ยต้องได้สัก 3 แมตช์อะถึงจะพอที่จะลุ้นเข้ารอบได้ แล้วก็ต้องลุ้นว่า กลุ่มของทีมชาตินะครับ ที่เขาอยู่รั้งอันดับที่8เนี่ยเกาะกลุ่มกันอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอิตาลีเซอร์เบียแคนาดา โดมินิกันอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือต้องลุ้นว่าให้เขาแพ้เยอะๆ ต้องให้ทีมข้างบนชนะเขาเยอะๆ แล้วก็ให้ทีมข้างล่างเนี่ยแพ้เยอะๆ แล้วเราก็จะต้องชนะด้วย มันถึงจะสามารถที่จะลุ้นรอบลึกได้นะครับ อันนี้เป็นในส่วนที่แอดมินวิเคราะห์นะ เราก็ต้องไปดูกันที่สนามที่ 3 นั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 นะครับสำหรับตอนนี้คะแนนล่าสุดก็เป็นตามนี้นะครับ ทีนี้นะครับอันดับโลกคุณผู้ชม อันดับโลกตอนนี้นะครับบราซิลรั้งอันดับที่1นะครับ 383.85 คะแนน อันดับ2เป็น USA สหรัฐอเมริกา อันดับ3เป็นอิตาลี อันดับ4จีน อันดับ5เซอร์เบียนะครับ แล้วก็ไล่มา ทีนี้ไทยอยู่ที่อันดับที่15นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า4แมตช์เนี่ยนะครับที่เรา ได้ทำการแข่งขันเนี่ยนะครับก็คือเราถูกลบคะแนนไปตลอดเลยนะจนตอนนี้นะครับน่าจะไม่ถึง200คะแนนนะครับอันนี้ก็คือคะแนนยังไม่อัปเดตทีนี้นะครับมันต่างจากโครเอเชียนะโครเอเชียเขาชนะเราเนี่ยเขาได้ไปถึง14แต้มส่วนเรานะครับก็คือถูกลบไป14แต้มนั่นเองนะครับทำให้โครเอเชียตอนนี้นะครับอันดับโลกเขาก็พุ่งขึ้นไปนะครับน่าจะเป็นอันดับที่24แล้วจากอันดับที่26นะเท่าที่แอดมินได้ดูในส่วนของการคำนวณเกี่ยวกับเรื่องของคะแนนอันดับโลกของวอลเลย์บอลหญิงนะครับ ทีนี้นะครับในสัปดาห์ที่3สนามที่3เนี่ย เราจะแข่งกับใคร แมตช์ไหนช่วงเวลาไหนวันไหนแอดมินอัปเดตตามนี้นะ สัปดาห์ที่3สนามที่3ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าแข่งที่ประเทศไทยนะ วันที่27มิถุนายน2566ไทยจะเจอกับเนเธอร์แลนด์เวลาก็จะประมาณ 20:15 นนะครับถึง 20:00 นถ้าเกิดว่าเริ่มแข่งจริงๆเนี่ยประมาณ 20:00 น 20:15 นเนี่ยมันจะเป็นเริ่มเรื่องของการเปิดวอร์มสนามอะไรต่างๆส่วน วันต่อมาจะเป็นวันที่29มิถุนายน2566ไทยพบกับตุรกี นี่ก็เวลาประมาณ 20:00 นเหมือนกันที่เริ่มแข่งขันแล้วก็ วันต่อมาเป็นแมตช์ที่3จะเป็น1กรกฎาคม2566ไทยพบกับญี่ปุ่นก็ 20:00 นโดยประมาณเช่นเดียวกัน แล้วก็แมตช์สุดท้ายของสัปดาห์ที่3จะเป็นวันที่2กรกฎาคม2566ปิดแมตช์สนามที่3นะครับเป็นแมตช์ที่4ของไทยเนี่ยไทยจะพบกับบราซิลก็เวลาประมาณ 20:00 นเช่นเดียวกัน ถ่ายทอดสดก็จะเป็นช่อง 7 HD นะครับในการถ่ายทอดสดแล้วก็แอดมินก็คาดว่าน่าจะมีช่องรายการสดของสื่อไทยเนี่ยน่าจะมีถ่ายทอดสดเพิ่มหรือไม่เพราะว่าแข่งขันที่ประเทศไทยนะแล้วก็จะเป็นพวกเว็บไซต์ออนไลน์ต่างๆ bugaboo.tv แล้วก็เว็บไซต์ของ teroasia.com รวมถึงสื่อออนไลน์ช่องทางอื่นๆที่เขามีการเปิดการชมการถ่ายทอดสดนะครับทีนี้สำหรับแมตช์เมื่อคืนนี้ที่เป็นแมตช์สุดท้ายที่โครเอเชียพบกับทีมชาติไทยที่โครเอเชียเอาชนะไป 3-0 เซตนั้นเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับโครเอเชียปีนี้เขาค่อนข้างที่จะฟอร์มดีแล้วการเล่นกับไทยเนี่ยเขาเล่นได้ดีแม่นยำและเขาทำเสียน้อยมากนะครับ ต่างกับไทยนะข้อผิดพลาดเยอะเสิร์ฟออกบ่อยนะครับแล้วที่สำคัญก็คือทำเสียเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยข้อผิดพลาดมันมีนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่อง skill ทักษะเกมรุก แอดมินมองว่าไทยเนี่ยเหนือกว่าดีกว่า โดยเฉพาะเรื่องของทักษะ ลูกสูตรที่เป็น บีหลังเนี่ยนะครับที่เป็นบีหลังแล้วแทรกกันเนี่ยนะครับแล้วก็ขึ้นตบขึ้นทำเนี่ยค่อนข้างที่จะสามารถทำเกมได้เลยนะ ชัชชุออนขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยก็คือเป็นแต้มทันที แล้วก็ที่สำคัญคู่ต่อสู้เรางงว่าเราไปตบแบบนั้นได้ยังไงประมาณนี้มันเป็นเรื่องของทักษะพิเศษของเราที่นะครับถูกขนานนามทั่วโลกว่าเป็นเกมรุกที่ซับซ้อนก็คือมาจากในลักษณะแบบนี้มันเป็นลูกสูตรของทีมชาติไทย ที่ชาติอื่นเนี่ยเลียนแบบได้ยากนะทีนี้เนี่ย พูดถึงภาพรวมของเมื่อคืนนี้เซตแรกเนี่ยเราค่อนข้างที่จะเล่น ไม่ออกฟอร์มเลยนะครับคืออาจจะความเหนื่อยล้าหรือเปล่านะครับแล้วก็ เรื่องของการเล่นไม่เข้ากันด้วยนะสำหรับความเหนื่อยล้าเนี่ยน่าจะ เป็นการแข่งขันแบบ วันต่อวันติดๆกันเนี่ยนะครับอาจจะเกิด ความเหนื่อยล้าของนักกีฬาได้แต่ทีนี้ เรื่องของการเล่นระบบทีมนะครับยังไม่เข้ากันเลยนะ ก็เข้ากันระดับหนึ่งแต่ว่าเรื่องของระบบเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะยังหลวมแล้วก็เกมรับเสิร์ฟเกมรับเราค่อนข้างที่จะหลวมรวมถึงการบล็อกของเราเนี่ย ยังไม่ดีเท่าที่ควรแล้วก็บางทีข้อผิดพลาดเรื่องของการบล็อกก็มีรวมถึง ในเรื่องของสมาธิในการเล่นก็ยังไม่ค่อยดี และที่สำคัญตัวผู้เล่นเองเนี่ยยังมีความสัมพันธ์หรือว่าระบบความสัมพันธ์ในตัวผู้เล่นยังไม่ค่อยมีในส่วนของที่มันมีศักยภาพเป็นแบบระบบทีมเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เราเนี่ยพ่ายไป 0-3 เซตนะครับเซตที่2เซตที่3เราสู้ได้ดีแล้วก็เต็มที่ลูกสูตรก็มาทุกอย่างมันเริ่มดีแต่ว่าระบบทีมเรื่องของการเปิดบอลเรื่องของการส่งบอลเรื่องของการจ่ายบอลเรื่องของเกมรับเสิร์ฟนะครับโดยเฉพาะเกมรับเราเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อย work และที่สำคัญเรื่องของการขึ้นบล็อกของเราก็ไม่ค่อยดีทำให้เราเนี่ยนะครับก็จะได้ในลักษณะของเกมรุกนะครับที่ดีและอาจจะดีกว่าโครเอเชียด้วยซ้ำสำหรับเซต2เซต3เพราะว่าเรามีลูกสูตรด้วยแต่ทั้งนี้ มันอยู่ที่เรื่องของการจ่ายบอลแล้วก็เรื่องของการเปิดบอลแรกด้วยถึงจะสามารถทำได้เล่นได้แล้วก็ตัวผู้เล่นต้องสัมพันธ์กันด้วยมันก็เลยทำให้เราเล่นได้แค่เป็นบางครั้ง ทำให้เราพ่ายไปนั่นเองในเมื่อคืนนี้ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมมีจุดผิดพลาดตรงไหนก็นำไปปรับแก้นะครับเพื่อทำให้มีการพัฒนาศักยภาพที่ดีขึ้นมากยิ่งขึ้นสำหรับทีมสาวไทยก็อย่าลืมส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับทีมสาวไทยสนามที่3ขอให้ทีมสาวไทย เล่นได้ดีแล้วก็เข้ากันได้ดีขึ้นอยู่บ้านเรานะครับมีกองเชียร์มีกำลังใจให้กันและกันเนี่ยนะครับ ขอให้ประสบผลสำเร็จในการเล่นและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ